Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ร้าวลึกอีกแล้ว ราเมศ นัดสื่อแถลงเปิดใจเรื่องสำคัญ ส่อทิ้งประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ร้าวลึกอีกแล้ว ราเมศ นัดสื่อแถลงเปิดใจเรื่องสำคัญ 26 กุมภาพันธ์นี้ ชี้ที่ผ่านมามีแต่ป้องพรรคและคนอื่น สะพัดเตรียมไขก๊อก เหตุอึดอัดใจถูกขวางลงสมัครเลือกตั้งสสพังงาผู้สื่อข่าวรายงานว่านายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้แจ้งนัดหมายสื่อมวลชนเพื่อแถลงข่าวของตัวเองโดยมีข้อความที่ชวนให้สงสัยระบุว่า เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านผมขอแจ้งหมายแถลงข่าวครั้งสำคัญของผมที่ผ่านมามีแต่แถลงข่าวเรื่องพรรคเรื่องปกป้องชี้แจงให้กับคนอื่นครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะแถลงข่าวเรื่องเกี่ยวกับตัวผมในวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เวลา 10:30 น.อยากให้มาทำข่าวกันนะครับวันเสาร์น่าจะไม่ค่อยมีข่าวอะไรเยอะข่าวของผมพอจะเป็นประเด็นไปทำข่าวการเมืองได้บ้างครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่มีการเสนอตัวลงชิงสสเขต 2 จังหวัดพังงาแต่หนทางไม่ราบรื่นอย่างที่คิดไว้เพราะมีคนสนิทของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือนายบำรุงปิยนามวนิชอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาที่พลาดหวังจากการเลือกตั้งนายกอบจ.พังงาครั้งที่ผ่านมาขอเสนอตัวเข้ามาด้วย และหากติดตามดู Facebook Page ของนายราเมศจะเห็นว่ามีการลงพื้นที่พบปะชาวบ้านใน 4 อำเภออย่างต่อเนื่องทั้งช่วยเหลือชาวบ้านร่วมดูแลชาวบ้านในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยใช้แฮชแท็กว่าตามหาคนรู้จัก ซึ่งมีผู้สื่อข่าวได้สอบถามก่อนหน้านี้ว่าเหตุผลใดจึงใช้ข้อความนี้ในการลงพื้นที่ได้รับคำตอบสั้นๆว่ามีคนบอกว่าไม่มีคนรู้จักผมเลยต้องใช้วิธีการตามหาคนรู้จัก ด้านแหล่งข่าวในพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่านายราเมศอาจจะนัดนักข่าวเพื่อแถลงข่าวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อขอถอนตัวหรือลาออกเพราะหลายคนในพรรคทราบดีว่านายราเมศมีความอึดอัดใจไม่อยากให้หัวหน้าพรรคเกิดความไม่สบายใจเพราะหากนายราเมศเสนอตัวลงสมัครในนามพรรคด้วยก็จะทำให้หัวหน้าพรรคลำบากในการตัดสินใจยอมหลีกทางให้ ที่ทราบมาคือในหลายวงสนทนาในพรรคที่มีการพูดโดยบุคคลที่สำคัญในพรรคว่า พรรคไม่สนับสนุนให้เป็นสสไม่มีศักยภาพไม่มีความรู้ความสามารถและมีความเสียเปรียบเป็นคนพื้นเพมาจากลูกชาวบ้านอาจเป็นประเด็นที่กระทบความรู้สึกลึกๆที่ทำให้นายราเมศตัดสินใจอาจวางมือทุกอย่างจากพรรคด้านนายราเมศเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวเลยจับทางยากพอสมควรแหล่งข่าวระบุผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบำรุงปิยนามวนิชอดีตนายกอบจ.พังงาค่อนข้างมีความมั่นใจว่าจะได้ลงสมัครในนามพรรคเนื่องจากมีนายจุรินทร์เป็นผู้สนับสนุนมีการทำปฏิทินขึ้นรูปคู่กับนายจุรินทร์และนางกันตะวันตันเถียนและใช้สัญลักษณ์พรรคประชาธิปัตย์ในการหาเสียงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดความรู้สึกที่นายราเมศตัดสินใจจะลาออก ส่วนข้อมูลของนายราเมศที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีบทบาทสำคัญในเกือบทุกเหตุการณ์ของพรรคในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นคนใกล้ชิดนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำงานดูแลด้านกฎหมายและการเมืองเกือบทุกเรื่องของพรรคซึ่งการนัดแถลงข่าวของนายราเมศครั้งนี้จึงเป็นที่น่าจับตาว่าเลือดเก่าอย่างนายราเมศจะลาออกจากพรรคเช่นคนอื่นๆหรือไม่เพราะอีกหนึ่งจุดสำคัญคือนายราเมศยังมีความผูกพันมากกับนายชวนและนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคและที่น่าแปลกใจคือหลังจากแจ้งหมายดังกล่าวผู้สื่อข่าวได้พยายามติดต่อนายราเมศแต่ไม่สามารถติดต่อได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ